อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราสู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับมีคนขอมาให้ทำ Genocide คีร้อยนะผมผมก็ทำให้นะ นี่นะคีร้อยทับร้อยแน่นอนครับตัวนี้นะ ก็คือเสื้อไม่ซื้อนะครับ ก็คือคีร้อยทับร้อยก็มันมันงบประหยัดด้วยผมว่าน่าจะประหยัดที่สุดละ ในการเล่นซูโม่แล้วงบประหยัดอย่างนี้นะ เนี่ย ผมว่าถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ครับตัดแบบนี้เล่นได้แน่นอนครับ อ่าโอเคครับทุกคนก็นี่ครับผมก็ตัดประมาณสองพันสองสเปรย์พันเก้าเลือดหมื่นสี่ เอส พี หมื่นสองนี่ผมว่าสวยครับคีเก้าสิบเก้าสิบห้า จุดห้าผมก็แนะนำ อ่าโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ขาดเสื้อใช่ไหมก็ผมก็แนะนำเสื้อก็แนะนำเป็นบิกินี่นะทุกคนนะ บิกินี่มันจะบวก ห้าจุดห้า นะผมหรือจะเป็นเสื้อร็อกก็ได้ครับผม เสื้อร็อกก็จะราคาถูกหน่อยนะโคตรถูกเลยตัวนี้นะ นี่ครับผมอร้อยสิบ เอ็ม เท่านั้นนะครับผมเห็นปะ บวกเจ็ด ประมาณนี้เห็นไหมบวกเจ็ด เจ็ด เอ็ม อร้อยสิบ เอ็ม หาที่ไหนได้อะใช่ปะล่ะ ถูกนะทุกคนถ้ามีงบก็จัดได้ครับผมอร้อยสิบ เอ็ม นะครับผมนี่ประมาณนี้ อ่าบวกเก้าบวกเก้า เก้า เอ็ม ว่าที่อร้อยสิบ เอ็ม เห็นไหมประมาณนี้เลยครับผมว่าใส่ก็อร้อยแล้วนะ ห้าจุดห้า นะผมตัวนี้นะเห็นไหม จะเกินมานิดนิดหน่อยนะทุกคนนะเห็นไหมนี่จะเกินนิดหน่อยก็อ่า ทุกคนก็อาจจะต้องมีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงแหละเออก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอืมผมว่าตัดประมาณนี้เล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนครับผมเล่นได้แน่นอนครับเจโนไซด์เล่นได้แน่นอนครับโอ้โหโหดตัดตัดเสียขนาดนี้เล่นไม่ได้ได้ไงใช่ปะก็ มันมีหลายอย่างที่ให้ใส่นะใส่ตัวนี้ก็ได้ครับใส่ตัวนี้เล่นก็ได้นะเห็นไหมอันนี้มันแต่ผมใส่ถังขี้เพราะว่างบประหยัดนะเดี๋ยวดูของแต่ละชิ้นว่าราคาเท่าไหร่นะ หัวนะผมราคาเท่าไหร่ครับหัวนี้คือผมว่า all in เลยนะ all all in เลยนะ สำหรับหัวนะ สิบ เอ็ม เท่านั้นนะครับผม สิบ เอ็ม เท่านั้นเดี๋ยวคลิกขึ้นมาก่อนนะ อ่า สิบจุด ศูนย์ห้า นะครับผมก็เดี๋ยวเราบวกกันเลยครับผม สิบจุดศูนย์ห้า นะ บวกกับหน้าที่ผมใส่คือหน้าสี เดวิลครับเพราะว่ามีสเปรย์คุมมาด้วยผมเลย งบประหยัดเราต้องต้องการก็ต้องการที่สุดแล้วครับผมตัวนี้ครับ สองจุดห้า เท่านั้นนะครับผม บวก สองจุดห้า ถ้ามีมันจะมีช่วงถูกครับช่วง เอ็ม เก้า ก็มีนะบางคนก็ใส่นะครับผมแล้วก็อ่ะเสื้อตีไป ตีไป หก เอ็ม แล้วกันนะตีออบวกเก้าไปแล้วกันเนาะ แล้วก็มือตัวนี้ครับมือฮาโลวีนนี่ตัวนี้คือที่สุดที่สุดในรุ่นแล้วครับตัวนี้บวกคิเยอะมากๆนะ เยอะมากๆแล้วของดีที่สุดในโลกนะครับผม หกจุดห้า เท่านั้นนะผมบวก หกจุดห้า นะ อ่าบวก หกจุดห้า ครับผมตัวรองเท้าครับรองเท้าตัวนี้ที่ผมเอามาก็คือได้คี damage เยอะนะครับผม แล้วมันย่อมเยาด้วยครับตัวนี้มันย่อมเยาที่สุดนะครับ ไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วอ่ะเท้าตัวเนี้ยถูกแล้วเนี่ยดูดิ สาม เอ็ม เท่านั้นน่ะ อืม สาม เอ็ม เท่านั้นจะปั๊บไปครับต่อไปครับกางเกงบู กางเกงบูนะที่ผมใส่กางเกงบูนะนี่ตัวนี้เลย กางเกงบูก็อยู่ที่ สี่ เอ็ม เท่านั้นนะเห็นไหมบวกสิบก็มีนะผมเห็นไหม บวก สี่ เอ็ม โคตรถูกนะผมกางเกงบูนะผมได้เป็น เอส พี ด้วยนะโคตรโคตรก๊อตเลยนะ เสื้อบวกไปแล้วนะผมเท้าบวกไปแล้วนะครับผมต่อไปประดับ ประดับผมใส่ประดับพระอาทิตย์นะครับผมประดับซันนะราคาไม่ไม่แพงแน่นอนครับ ประดับซันอยู่ที่หกแสนเท่านั้นผม แล้วก็ แหวนฟินิกซ์นะครับผมแหวนฟินิกซ์ผมอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูกัน แหวนฟินิกซ์อยู่ที่สามแสนห้าตัวจูครับผมศูนย์จุดสามแสนห้านะ นี่ประมาณนี้แล้วก็หลังของเรา หลังคินะผมหลังคิตัวนี้ก็โอ้โหไม่แพงผมว่าไม่แพงครับ ตัวนี้อยู่ที่ สาม เอ็ม เท่านั้นครับผมเห็นปะ บวกเจ็ดบวกสิบ สาม เอ็ม นะผมเลยเอาเดิมๆก็ได้ครับถ้าเดิมๆคุณก็ได้แค่แสนเดียวอ่ะอะ แสนเดียวนี่คือบวกสิบนะ เดิมๆของคุณก็แสนเดียวอ่ะผมบอกไว้ก่อนเลยตัวเนี้ยเดิมๆแสนเดียวนะโคตรคุ้มนะไม่ต้องงอก็ได้ครับผมแสนเดียวก็ใส่ไปดิ ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณสามสิบสามเอาตีไปสามสิบสี่ เอ็ม แล้วกันนะสามสิบสี่คูณกับ คูณกับสามสิบเอ็ดแล้วกันตอนนี้ถ้าหาได้นะประมาณพันเดียวครับงบพันเดียวนะ คิร้อยงบพันเดียวผสมผสมเก่าก็ประมาณห้าร้อยแล้วกันตีพันห้าแล้วกัน ผมว่าตีพันพันห้าแล้วกันนะอ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณพันห้านะ ถามว่าโหดไหมผมว่าโหดแน่ๆครับ แต่ทุกคนเวลาลงดันคุณก็ต้องใส่เป็นอ่าอีซูโม่นะ ผมแนะนำเป็นอีซูโม่นะผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า อีสมเก่ามันอีอีไม่ไม่ไหวนะผมอีซูโม่ดีกว่าครับเพราะว่ามันจะได้ดีนะ อ่าโอเคครับผมขออนุญาตใส่เสื้อไว้ที่นิ่งแล้วกันอ่าไม่ต้องใส่ก็ได้อ่าผมลงแรมให้ทุกคนดูว่ามันลงได้ไหมผมว่าก็ลงแรมนะ อ่ะโรงแรมนะครับผมก็ งบพันห้าคีร้อยทับร้อยครับผม ดู ดู เนี่ยมันมันต้องอีซูโม่นะผมมันต้องใช้การซูโม่ในการฆ่านะบอลนะถ้าจะเล่นเซตนี้นะ แล้วมานาหมื่นสองนี่ผมว่าไม่ไม่ไม่ไก่กานะผมมานาหมื่นสองนี่คือสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผมงบพันห้าเอง เออเซตนี้ก็คือฟาร์มได้แล้วครับผมมีเงินพันห้าก็ฟาร์มได้แล้วครับผม อ่าแล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปหลายๆอย่างนะผมทำมาหลายคลิปมากนะผมมีทั้งเซตเซตสมดุลนะผมอ่าแล้วก็มี อ่างบหนึ่งพันนะผมงบหนึ่งพันนะแต่ก็จะเป็นไม่ใช่เซตผสมเก่านะงบหนึ่งพันนะครับแล้วก็เวลสามสิบผมก็ทำให้แล้วนะครับผมเวลสามสิบนะ ของเวลสามสิบนะครับผมอืมผมทำให้หมดแล้วนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวตรงไอขวามือได้เลยนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวตรงไอขวามือเดี๋ยวผมแปะให้นะครับ มันมันมีหลายเซตให้ทุกคนเลือกเลยแล้วกันเนาะมันไม่ได้แบบจงจังที่จะเป็นเซตเดียวนะเผื่อทุกคนอยากได้อ่ะ skill จากบวกแปดเป็นบวกเก้าอ่าใส่เซตผสมเก่าได้ครับ อ่าแต่ถ้าเรางบน้อยๆ นะครับผมใส่เป็นอ่า ใส่เป็นของงบหนึ่งพันก็ได้ผมก็ทำให้ไปแล้วนะครับผมอืม งบหนึ่งพันก็ ทำให้แล้วนะทุกคนนะชิวๆเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็คือ ในการฟาร์มนะทุกคนก็จะได้แบบเป็นเป็นแบบถ้าจากจากจากลงดีบวกเจ็ดก็จะเป็นลงดีบวกแปดอันนี้ของลงดีบวกแปดเป็นบวกเก้าเห็นไหม ใส่ผสมเก่ามันมีข้อดีตรงนี้ครับผมข้อดีก็คือ มันจะมี skill บวกให้เราหนึ่งนะครับผมว่าใส่ครบเซตนะจะมี skill ให้เราหนึ่งนะแล้วอันนี้คือคีร้อยทับร้อยด้วยก็คือ โคตรโหดนะครับผมอันนี้คือผมไม่มีฉายานะ ถ้ามีฉายาผมว่าไงก็ก็ไหวครับงบน้อยครับงบพันห้าก็ฟาร์มได้ครับตอนนี้ M rate ละ สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะ แซด เอ็ม รับนะครับผม แซด เอ็ม รับสามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับผม ในกลุ่มก็รับสามสิบเอ็ดนะครับผมบางคนนะ อ่าวันนี้วันที่สิบหกนะครับผมวันออกด้วยนะผมก็นั่นแหละก็ มีคนรับอยู่นะผมสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับผมแน่นอนครับแล้วก็ แซด เอ็ม ขายกันอยู่สามสิบสี่นะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงให้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันที่สิบเจ็ดแล้วกันอืม ผมก็แนะนำได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ตีเนี่ยดูดิ โหดนะเว้ยไม่มีฉายา เออทุกคนผมว่ามันก็ได้เรื่องอะแต่คือ อี ผมบวกเก้าไงประเด็นอะมันเลยแบบตายง่ายไปหน่อย แต่ผมว่าเซตนี้พันห้าผมว่า พันห้านี่พี่ว่ายังไงไม่ใช่นะ ผมว่าพันห้านี่โหดมากๆครับลองทำตามมาได้นะถ้าใคร อยากทำตามนะหรือว่าใครแบบดูเป็นแนวทางก็ได้ครับผมหรือใครมีอ่าของแคสที่ใส่แล้วดีกว่านี้ก็บอกได้ครับผมงบน้อยๆบอกกันได้ครับแชร์แชร์ต่อกันได้นะเพื่อเป็นแนวทางหรือเป็นความรู้ใหม่ๆให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เนาะ อืมก็ถือว่ามันก็ดีอ่ะดีไหมดีครับมันดีอยู่แล้วครับในการทำคลิป อ่าบอกแนวทางบอกนู่นบอกนี่นะทุกคนนะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะผมบอกให้คนไม่รู้แล้วกันเนาะบางคนก็ไม่รู้บางคนก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะเพราะทุกคนก็เล่นมาตั้งแต่เด็กนะอาจจะรู้แล้วแล้วแล้วแหละ แต่บางคนเขาไม่รู้ไงไม่รู้จริงๆผมก็ทำคลิปนี้ขึ้นมานะ ก็เดินมาสักพักนึงแล้วก็อีเลยครับเห็นไหมมันก็จบครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผมมันมันไม่ได้แบบไม่ยากกว่าเซตเลยนะแค่เก้าวิเองเห็นปะ เซตก็ประมาณนี้เซตอาจจะหกเจ็ดวิแต่ก็เร็วแค่สองวิไม่เป็นไรอ่ะ มางบพันห้าเองใช่ปะล่ะ ชิวๆครับผมก็ อ่าประมาณนี้กันเดี๋ยวผมไป พี พี ให้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะ ทุกคนมา พี พี รอบนึงครับทุกคนจะไหวหรือเปล่านะ ก็ตรงห้องนี้โคตรเดือดเลยนะดูมีฟอมีตอตอเลยนะสามพันนะครับผม โอ้โหโหลดสามพันนะแล้วก็มี หลายๆคนอ่ะเนี่ยไอไอรอนบอยอย่างเงี้ยดูนะสมดุลนะดับยกสมดุลนะครับ มีใครอีกตึงๆหมดแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูว่าเราจะไหวหรือเปล่านะแต่ละคนนะนี่นะ อ่าแล้วคุณแผนทั้งนั้นเลยนะคุณแผนก็ทำของตึงมานะเห็นไหม โอ้โหโหลดสองพันเจ็ดตึงๆเลยครับ คนนี้เป็นธงไทยนะผมดูดิไม่มีใครไก่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมในการเล่นครั้งนี้นะเดี๋ยวขอจะตัดภาพไปตอนเกมเริ่มเลยครับผม let's go อ่าโอเคครับผมก็ได้เริ่มแล้วนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะเราอยู่ข้างตอนตอนเลยนะ นี่ดูผมเป็นอิซูโม่เลยนะผมนะดูกระทืบนะบบบบดูอย่างแรงอ่ะบับ บับ โอ้โหแล้วโดนจับลัดอย่างเดียวเลยว่ะ บับ โดนมงหัวเรียบร้อยตอนต่อช้าจังวะ หงุดหงิดละโอ้โหเซนต้า เซนต้าเอาจริงเซนต้าจริงจับ โดนโดนไรเดอร์อีว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเอ้ยตัวนี้ฟรีจับดิ จับดิอยู่ตอตอหูอะไรวะไม่จับวะ แล้วก็ทืบโอ้โหทืบทีกูเจ็บเอง ปับปับปับ เคาน์เตอร์ได้จ้า แล้ว E ใส่หน้าเลยครับเคาน์เตอร์ได้แล้ว E ใส่หน้าเลยครับผมไม่ได้ธรรมดานะครับผม โอ้แล้วโดน E ครับผมโอ้โหโดนว่ะ หลบได้ หลบได้ผมว่าแล้วต้อง E กัน นี่ไง นี่ไงโอ้เราโดนลัดอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย หลบได้ หลบได้ โอ้โหโดน E ครับทุกคนเล่นยากจัดเลย จับทีมจับทีมจับทีมทั้งฟอฟอจับทีม โอ้โหโดน W ครับเรียบร้อยครับผมบางครับเราเราบางครับเราเรางบน้อยเราบางครับ โอ้ยตายตายเออสวยอะยกสวยทำดีเพื่อนทำดี ขอหนึ่ง นี่ไงเราดูดด้วยไง เราดูดด้วยไง โอ้เราคิวทีเดียวหายเลยแต่เราบางมากเลยนะเล่นพีพีนะจับดิรออะไรอ่ะ โดนครับผมดับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับซิสเทมาไงก็ตายครับ นี่ครับคนเล่นเป็นก็ประมาณนี้คนแบบรู้ละรู้งานอ่ะ นี่ไงรู้งานเหรอ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอีเปล่า นี่ไงนี่ไง โอ้โหแล้วกูจับทีไม่ได้กักจับทีไว้หน่อย นี่ไงถือไปเลย ไหวไหวชิวไหวชิวเก็บของ เก็บของ นี่ไงเราจับครับโป้งเรียบร้อยโอ้โหโคตรโหด เอ พี อยู่ที่เราเฉยเลยนะ แล้วไม่มีของ เอ พี มาดิ ไรเดอร์อีเปล่าโอ้โหสวยเพื่อนโอ้โหเล่นดีจะจัดเพื่อนเราเราเก็บของครับ นี่ไงมานาหมดดิ เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไม่ทันครับ ไม่ทันครับผมโอ้โหแต่เราที่สองนะเห็นปะผมว่าไหวครับผมตัดเราไม่ไม่ได้แย่ โคตรโหดที่สองนะครับผมนี่คืองบพันห้าที่สองนะครับผมแต่ละคนที่ผมให้ดูตัดก็ไม่ได้แย่นะผมแต่ละคนนี่ ปีศาจนะครับผมก็คือมีของอ่ะสองพันมีโซมีเซตอะเราไม่มีเซตนะครับผมเรายังเล่นได้ขนาดนี้นะทุกคนนะก็ถือว่า เซตนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะผมตอบโจทย์นะอืม อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็เซตนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปคงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ